نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ สิ่งที่เราควรอย่างยิ่ง จะต้องนำเอามาปฏิบัติกับคนในครอบครัว แล้วก็ปฏิบัติกับคนอื่นๆก็ได้ในกฎเกณฑ์ตรงนี้ ก็คือหลักการอิสลามเนี่ยพยายามนะครับที่จะหล่อหลอมให้คนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยคุณงามความดี แล้วก็พยายามหล่อหลอมให้คนในครอบครัวเนี่ยทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ ถ้าทำสองสิ่งนี้ได้นี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความสุข ที่อัลลอฮ์เมตตาก็จะเกิดขึ้นแก่ครอบครัวนั้น ทีนี้ในการเป็นอยู่เนี่ยในครอบครัวเนี่ย บางทีมันก็มีบททดสอบ มีอะไรอะไรที่เป็นปัญหาไม่เคยมีครอบครัวใดพี่น้องที่อยู่กันแล้วไม่มีปัญหาเลย อยู่กันไม่เคยเถียงไม่เคยเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยมีปัญหาในครอบครัวเลยเนี่ยผมว่าไม่มี ย่อมมีปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบให้เกิดขึ้น มุสลิมาเนี่ยก็มีปัญหาเยอะ เขาเรียกปัญหาครอบครัว พอปัญหาครอบครัวมันเกิดขึ้นเนี่ยพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่พี่น้อง คิดเนี่ยเป็นประเด็นแรกเลยนะ ขอถามพี่น้องเป็นประเด็นแรกเลยพี่น้องนึกนึกยังไงนึกถึงใครเป็นอันดับแรก ผมดูดูแล้วเนี่ยหลายต่อหลายคนพอเกิดปัญหาครอบครัวปั๊บเนี่ยคิดที่จะ เอาหัวใจหรือทำคิดคิดแบบแบบใจคิดของเราเองคิดแบบของตัวเองโดยที่ ไม่ได้นึกถึงกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ บางคนก็คิดถึงพี่ชายคิดถึงพ่อ คิดถึงว่าจะจัดการกับปัญหาอย่างนี้อย่างไรหาพวกพ้อง คิดวางแผนที่จะกำจัดปัญหาด้วยการหาพวกพ้องในการที่จะมาช่วยเหลือ ปัญหาต่างๆในครอบครัวเนี่ยบางทีมันมีความยากจนมันมีเป็นโรคอุบัติเหตุลูกปัญหาภรรยาไม่คุ้มฮิญาบอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยพี่น้อง จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนึกถึง ประเด็นแรกเลยนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันดับแรกพี่น้อง นึกถึงอัลลอฮ์เป็นอันดับแรกเพราะพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเราให้ปัญหาต่างๆในครอบครัวเนี่ยมันคลี่คลายลงพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ต้องนึกถึงอัลลอฮ์ แล้วก็วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ในอันดับแรกที่ปัญหามันเกิดขึ้น ท่านนบีเนี่ยสอนเรากำชับเราหนักมากเรื่องของการนึกถึงอัลลอฮ์เป็นอันดับแรกแล้วก็นึกขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงขอ แม้ว่าเชือกผูกรองเท้าขาดเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ขอให้จิตใจของผู้ศรัทธานึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็ขอดุอาต่อพระองค์ถึงขั้นนั้นนะพี่น้อง เพราะนั้นนึกถึงอัลลอฮ์ด้วยด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องนึกถึงอัลลอฮ์เป็นอันดับแรกให้ใจของเราได้ผูกพันกับพระองค์ ทีนี้ พอเวลา บททดสอบต่างๆมันเกิดขึ้นในครอบครัว อาจจะเกิดขึ้นที่ตัวของภรรยาหรือภรรยาพบว่าอะไรที่มันเกิดขึ้น ที่สามี ปฏิบัติไม่ดีพูดไม่เพราะภรรยาอาจจะกระฟัดกระเฟียดเดินกระแทกเท้า โมโหก็ปัดถ้วยจานทิ้งหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่ดีที่มันมันเกิดขึ้น ตรงนั้นถือว่า ถ้าเกิดขึ้นกับภรรยาเนี่ยเป็นบททดสอบของสามีดูซิ เรียนเรื่องซอบัตมาแล้วเรียนเรื่องการยำเกรงต่ออัลลอฮ์มาแล้วเรียนเรื่องเรื่องการอิสลามการแก้ไขปรับปรุงครอบครัวมาแล้วดูที่จะปฏิบัติอย่างไรถ้าใช้ความรุนแรงจบความเมตตาของอัลลอฮ์จะไม่เกิดขึ้น ถ้าสามีปฏิบัติตัวไม่ดีเนี่ยดูซิภรรยาจะทำยังไง ซอบัตไหมนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรกนี่คือสิ่งที่ เราควรที่จะต้อง จะต้องพยายามตั้งสติให้ดีนะวิธีการตั้งสติให้ดีก็คือไอ้ตอนที่ยังมีความสุขอยู่เนี่ยลองตั้งสติดูสิ ถ้ามันไม่ดีเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอย่างไร ไม่ใช่เคยไม่เคยนึกเลยไม่เคยฝึกไม่เคยดูแลไม่เคยเอาใจใส่เลยพอเวลาความไม่ดีมันเกิดขึ้นมาตึงพับเนี่ยไม่รู้นะ ตาเหลือกตาค้างไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องตระเตรียม กุรอานบัญญัติเอาไว้นะครับสองที่ด้วยกันพูดถึงเรื่องเดียวกัน ในซูเราะห์อันนิซาอายะที่สิบเก้ากับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยสิบหก พูดถึงเรื่องของการที่เราจะทำจิตสำนึกอย่างไรจะแก้ปัญหาต่างๆในความไม่ดีที่เราเห็นเนี่ยอย่างไร นะครับอันนี้พูดในเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับ อัลลอฮ์ตรัสว่าฟาอินกะริฮตุมูฮุน ฟะอาซาอันตักรอฮูชัยอันวะยัจอะลัลลอฮุฟีฮิค็อยรันกะซีรอ หากว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยรังเกียจ อะไรในตัวของพวกนางเกลียดอะไรในตัวของภรรยา หวังว่าในสิ่งที่สุเจ้ารังเกียจเนี่ย รังเกียจนางน่ะนะแต่ว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยอัลลอฮ์จะทำให้มันเกิดคุณงามความดีอย่างมากมาย ในเรื่องอื่นๆให้นึกถึงเรื่องอื่นๆโดยสรุปแล้วก็คือเกลียดในเรื่องหนึ่งก็อย่าไปเครียดอยู่กับเรื่องตรงนั้นให้นึกว่าโอ้โหนางมีความดีอีกตั้งสิบข้อ สมมุติว่านางมีความดีทั้งหมดนะสิบข้อเรื่องหนึ่งไม่ดีเอาอีกตั้งเก้าข้อเนี่ย มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยให้ไปแสวงหาความดีตรงนั้นและมันก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยลืมไอ้เรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น พอลืมแล้วเดี๋ยวก็หาทางนะครับค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแก้ไขไปในทางที่ถูกต้อง นะครับแก้ไขให้มันดีขึ้น อย่าเพิ่งว่าตรงไม่ดีเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยโอ้โหเอาเดี๋ยวนั้นเลย พูดเดี๋ยวนั้นจวกเดี๋ยวนั้นชำระความเดี๋ยวนั้นเลยเนี่ยอันนี้ดูแลสังคมเมืองไทยมาใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้ อารมณ์อร่วยก่อนหยุดก่อนเออไม่ดีนะหยุดก่อน หยุดพอหยุดตรงนั้นแล้วก็คิดในเรื่องดีๆของนางอัลลอฮ์นางมีเรื่องดีๆอีกตั้งเยอะ นึกถึงเรื่องดีๆของนาง ฟาอินกะริฮตุมูฮุน ฟะอาซาอันตักรอฮูชัยอันถ้าหากว่ารังเกียจ รังเกียจเรื่องหนึ่งของนาง เผื่อว่าการรังเกียจส่วนหนึ่งของนางนั้นเนี่ย เรื่องอื่นๆอัลลอฮ์ให้ความดีต่างๆอย่างมากมาย เอารังเกียจซอบัตอดทนขอดุอาต่ออัลลอฮ์บางทีอัลลอฮ์อาจจะให้ได้ลูกกับนาง และก็เป็นลูกที่ซอและห์ เป็นอับดุลซอและฮุนเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็บางทีเอารังเกียจในความไม่ดีของนางอย่างหนึ่งบางทีเราซอบัตอดทน ซอบัตอดทนพยายามเตือนในความซอบัตอดทนเนี่ยพี่น้องฟรีๆเหรออดทนฟรีๆโดยไม่ได้อะไรเลยเหรอไม่ใช่ อดทนแล้วอัลลอฮ์ให้ผลบุญอดทนแล้วอัลลอฮ์มีรางวัลอันยิ่งใหญ่อินนามายูวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮ์บัญญัติเอาไว้นะแท้จริง คนที่อดทนเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนโดยที่ไม่สามารถคำนวณนับได้ในความไม่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วเราอดทน แล้วเราก็มีนะซีฮะในการตักเตือนเอาตักเตือนเขา ได้ผลบุญไหมได้เอาบางทีเตือนทีแรกก็ยังไม่สำเร็จเตือนที่สองก็ยังไม่สำเร็จ เราก็นึกหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ ในการหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์มีผลบุญไหมอัลลอฮ์มีผลบุญ วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์มาระยะหนึ่งในการวิงวอนต่อขอต่ออัลลอฮ์มีผลบุญเห็นไหมในความไม่ดีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยากับครอบครัว เราทำอะไรบ้างอ่ะ เห็นไหมเราซอบัตอดทนผลบุญมี เราตักเตือนผลบุญมี เราหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้ภรรยาเนี่ยเปลี่ยนแปลงผลบุญมี แล้วก็เราก็วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆผลบุญมี อยู่ในการเปลี่ยนแปลงภรรยาในข้อบกพร่องที่มันเกิดขึ้นมีผลบุญมีความดีต่างๆอันมากมายเลยอัลลอฮ์บอกเอาไว้เพราะท่านอย่าอย่าอย่าด่วนสรุป เอาความดีจากผลบุญที่ทำกับกับนางเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนางซะ พลิกวิกฤตพลิกความคิดของเราโอ้ตรงนี้ผลบุญได้ตั้งเยอะนี่นะในความไม่ดีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยาแล้วก็พยายามที่จะทำในสิ่ง สามสี่ ประการที่ผมบอกเนี่ยหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบัตอดทนเตือนแล้วก็ขอดุอาเนี่ยสี่ประการเนี่ยพี่น้องดูซิว่าเราได้ผลบุญขนาดไหน เห็นไหมอัลลอฮ์บอกว่าวะยัจอะลัลลอฮุฟีฮิค็อยรันกะซีรอไอ้รังเกียจสิ่งหนึ่งนะให้รู้เอาไว้เถอะในความรังเกียจตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเจ้าปฏิบัติตัวดีนะได้รับความดีงามต่างๆมากมายเหลือเกินอย่างน้อยสี่ข้อที่เราทำตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยได้ความดีต่างๆอย่างมากมาย เอาดูอีกอายะหนึ่งพี่น้อง วะอาซาอันตักรฮูชัยอันวะฮุวะค็อยรุลละกุม วะอาซาอันตุฮิบบูชัยอันวะฮุวะชัรรุลละกุมวัลลอฮุยะอ์ละมุวะอันตุมลาตะละมูนในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะที่สองร้อยสิบหก บางทีสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยเกลียด เกลียดบางสิ่งบางอย่าง แต่ในการที่สู่เจ้าเกลียดตรงนั้นน่ะ อัลลอฮ์รู้ดีว่ามันเป็นความดีสำหรับสู่เจ้า เป็นความดีสำหรับสู่เจ้า และบางทีสู่เจ้าก็รักชอบบางสิ่งบางอย่าง อัลลอฮ์รู้ดีว่านั่นเป็นความชั่วเป็นความไม่ดีสำหรับชีวิตของสู่เจ้า วัลลอฮุยะละมุวะอันตุมลาตะละมูนอัลลอฮ์รู้แต่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก ใช่ไหมบางทีเกลียดอะไร อัลลอฮ์ดูภรรยาทำกับข้าวไม่เป็นเลยอัลลอฮ์เกลียดจริงๆ แต่ในความเกลียดตรงนี้เนี่ย อัลลอฮ์รู้ดีว่าเป็นความดีสำหรับสู่เจ้า อ้าวเราก็ดูเสร็จเราก็จะได้สอนเราจะได้ ทำเอาทำกินเองก็ได้เราก็จะสอนนางหรือบางทีนางรีดผ้าไม่เป็นอ๋อเหรอมันมีความดีแล้วในนั้นอาจจะได้สอนนางอาจจะได้บอกนางอาจจะได้แนะนำกับนางแล้วนางก็จะรักเรามากขึ้นในความไม่ดีในความบกพร่องที่เกิดขึ้นกับนางเนี่ยเราเกลียดใช่ไหมพอเราเกลียดเราก็แก้ไขปัญหา นางเห็นว่าอัลลอฮ์สามีเนี่ยสอนฉันในเรื่องที่ดีจริงๆเลยฉันทำไม่เป็นเลยเนี่ยก่อนแต่งงานพอแต่งงานได้อะไรดีๆจากสามีตั้งเยอะ ในความเกลียดตรงนั้นอัลลอฮ์ให้ความดีเกิดขึ้นเราไม่รู้หรอก บางทีโอ้โหหัวใจของภรรยารักเรามากขึ้นทุกครั้งเลยที่เราเปลี่ยนแปลงนางเราสอนนางในความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นใจของนางรักเรามากขึ้นอัลลอฮ์ถือว่าตรงนั้นเป็นความดีแต่เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่า เป็นความดีบางทีบางคนไม่เข้าใจตรงนี้นะเอาไปคุยนอกบ้านแล้วอัลลอฮ์ภรรยาเนี่ย ทำกับข้าวไม่อร่อยรีดผ้าไม่เป็นอัลลอฮ์ดูแล้วมันทำงานบ้านไม่เป็นเลย ไปคุยนอกบ้านเสียหายนะพี่น้องไอ้ความรังเกียจตรงนั้นพี่น้องลองดู พยายามปรับปรุงแก้ไขอัลลอฮ์รู้ในการที่เราพยายามปรับปรุงแก้ไขภรรยาทำให้ภรรยารักต่ออ้าต่อเราเชื่อฟังต่อเราอัลลอฮ์รู้ว่าไอ้ความไม่ดีเกิดขึ้นบทสรุปแล้วในการที่เราเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นความดีสำหรับเรา แต่เราดันไปคุยนอกบ้านว่าภรรยาไม่ดีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เช่นเดียวกันปฏิบัติกับสามีบางทีภรรยาเห็นสามีปฏิบัติตัวไม่ดีไม่ดีไม่ดี พยายามที่จะขอดุอาพยายามที่จะแก้ไขพยายามที่จะปรับปรุงพยายามที่จะทำความเข้าใจในความพยายามตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นความดีมหาศาลเลยบางทีด้วยความพยายามตรงเนี้ยเป็นความดีที่อัลลอฮ์เมตตาให้ได้เข้าสวรรค์ เราไม่รู้ ในความดีที่ไม่เกิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่เป็นความดีสำหรับเรา ในเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้น ในเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความชั่วอะไรสำหรับเรา เอาสมมุติว่าภรรยาอัลลอฮ์ดีทุกอย่าง เราก็โอ้โหรู้สึกพองโตแล้วไปคุยนอกบ้าน คุยโอ้อวดอัลลอฮ์ภรรยาเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนั้นโอ้อวดเขา โอ้อวดเป็นยังไงพี่น้องอัลลอฮ์งานต่างๆอัลลอฮ์ลบล้างหมดเลยผลบุญอัลลอฮ์ไม่ให้เลย ดีไหมไม่ดีทั้งๆที่เรื่องดีมันเกิดขึ้นแต่บางที มันทำให้เกิดความเลวสำหรับชีวิตของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยนะ หากรังเกียจอะไรส่วนหนึ่งของนางแล้วนี่นะครับ ต้องพยายามดูในเรื่องที่ดีๆ รังเกียจสิ่งหนึ่งจำเอาไว้นะภรรยาจำเอาไว้ด้วยรังเกียจสิ่งหนึ่งของสามีบางทีในความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงนั้นเป็นความดีสำหรับชีวิตของเราอย่างมากมายสามีทุกคนก็ต้องจำเอาไว้นะ รังเกียจอะไรอะไรภรรยาบางอย่างเนี่ย สามสี่ประการที่ผมบอกไปแล้วนะครับโดยการที่ซอบัต โดยการที่ตักเตือน โดยการที่หวังหวังจากอัลลอฮ์หวังความเมตตาหวังความดีงามจากอัลลอฮ์ในการเปลี่ยนแปลงโดยการวิงวอนขอดุอาแค่สี่อย่างเนี่ยผลบุญเกิดขึ้นกับชีวิตของเรามากมายเพียงใดไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นในความไม่ดีที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์รู้ว่ามีความดีซ่อนเร้นอยู่ในนั้นอย่างมากมายเราน่ะไม่รู้หรอกแต่อัลลอฮ์รู้เพราะฉะนั้นซอบัตอดทนเยอะๆอภัยเยอะๆทำความดีต่อกันและกันเยอะๆคิดคิดบวกเยอะๆพี่น้องคิดบวกเยอะๆอย่าไปคิดในทางที่เลวร้ายนะครับแล้วชีวิตครอบครัวก็จะมีความสุขด้วยความรักด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.